Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทุกคนจะเห็นนะครับว่า arlecchino เนี่ยมีมือที่แปลกประหลาดมาก ดูจากรูปทรงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ถุงมือ มันเป็นเหมือนกับเป็นมือดำมือดำๆตอนแรกๆเนี่ยมองก็แบบเฮ้ยมันคืออะไรวะทำไมเจ๊ถึงเป็นแบบนี้ เออทำมันคือพลังของเจ๊เหรอนะครับหรือว่าเจ๊ไปกินหมูกระทะแล้วจับถ่านไม่ได้ล้างมืออย่างเงี้ยนะเออจะเป็นอย่างนั้นมันก็เลอะเทอะเกินไป <laughs> มันก็เลอะเทอะเกินไป อย่างที่บอกหลังจากที่เราได้เล่นเกม Genshin ไปแล้วเนี่ยครับเล่น quest โลกเล่นหมดแล้วเนี่ยมันมีตัวละครอีกหนึ่งตัวเว้ยที่มีลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับเจ๊เลย ซึ่งก็คือมีมือดำหมูกระทะเหมือนกัน น้องคนนั้นก็คือผมเปิดให้ดูแล้วนะครับคือคาร์เตอร์พิลล่าน้องคนนี้ครับคือคาร์เตอร์พิลล่ามันมาเฉลยที่หลังว่าน้องคือฮิริชูนะครับมือเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมมือเหมือนกันเลยดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ถุงมือแน่ๆเป็นทั้งแขนและขาด้วยนะครับแล้วน้องก็เป็นฮิริชูด้วยนะครับเป็นฮิริชูด้วย ทีนี้เนี่ยครับปัญหาที่ตามมาคือเราต้องมาหาข้อสรุปใช่ไหมว่าน้องคือใคร น้องนี่มีชื่อว่าคาร์เตอร์พิลล่าซึ่งแปลว่าดักแด้นั่นเองนะครับแปลว่าดักแด้ตัวของน้องเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยองค์กรนาซิเซนครูดและเขาก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับนาซิเซนครูดให้ฟังว่า
これほど美しき景色を見れば、
นาซิเซนครูดเนี่ยเป็นองค์กรที่
おのず。
สุดโต่งนะแต่ก็ไม่ใช่คนคนเลวร้ายนะครับแต่เป็นองค์กรที่สุดโต่งไปนิดนึงแค่นั้นเองในในด้านของความคิดนะครับอืมแล้วในองค์กรเนี่ยจะมีพิธีกรรมหนึ่งนะครับพิธีกรรมนั้นเนี่ยจะใช้สิ่งที่เรียกว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ไอ้ดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นน่ะมีหน้าที่ในการตัดสิ่งที่เรียกว่าอัตตาอัตตาเนี่ยนะถ้าเกิดมันแปลตรงๆตามแบบความเข้าใจของเราเนี่ยมันจะคือภาษาสันสกฤตนะมันแปลว่าตัวตนร่างกายรูปลักษณ์ตนเองหรือวิญญาณองค์กรนาเซเซนครูดเนี่ยครับเขาจะใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่ว่าเนี่ยตัดอัตตาออกไป ร่างกายเนี่ยเป็นเพียงเปลือกแม้แต่ร่างกายของฮิริชูก็สามารถแบกรับจิตสำนึกแห่งปัญญาได้นาซิเซนครูดเนี่ยจะทำพิธีโดยการใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมที่ผมอธิบายเมื่อฟังเมื่อกี้เนี่ยเขาจะใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับในการประกอบพิธีโบราณนะครับไอพิธีโบราณนั้นก็คือการสละสละตนเอง
拙者と故郷の津は、もうこの刀のみでござる。
การสละตัวเองก็คือจะต้องตัดอัตตาทิ้งไป เนื่องจากความเชื่อของไอลัทธินาซิเซนครูดเนี่ยมันเชื่อว่าเจตจำนงของมนุษย์อ่ะเป็นอุปสรรคในการแสวงหาบางสิ่งบางอย่าง หรือแสวงหาความจริงของชีวิตอะไรประมาณนั้นนะซึ่งจะต้องตัดไอสิ่งเนี้ยทิ้งไป ซึ่งถ้าเกิดตัดไอสิ่งนี้ทิ้งไปแล้วอ่ะไพมอนก็งงไว้ว่า แล้วถ้าเกิดตัดไปแล้วอ่ะตัดแบบตัวตนตัดอัตตา ตัดจิตใจ ตัดความเป็นตัวเองทิ้งไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นวะคาร์เตอร์ก็เลยบอกว่าตัดออกไปแล้วจริงๆแล้วก็กลายเป็นคนธรรมดานี่แหละแต่เราอ่ะจะมองเห็นความจริงของโลกเนี้ยได้ชัดกว่าคนอื่น ซึ่งก็คือเป็นพิธีกรรมที่ไม่รู้เหมือนกันว่า มันคืออะไร แล้วไออัตราที่ถูกตัดทิ้งเอาไว้เหล่านั้นล่ะ มันไปอยู่ไหน องค์กรนาซีเซนครูดครับรวบรวมเอาไว้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารวบรวมเอาไว้ทำไมเหมือนกัน หรือรวบรวมเอาไว้ทำอะไร คือทุกคนจะสังเกตนะครับว่ามันค่อนข้างนามธรรม มันนามธรรมเหมือนกับอะไรรู้ปะเหมือนตอนเหมือนตอนซูเมรุอ่ะ เพื่อนๆจำตอนซูเมรุได้ไหมเก็บความฝันไปเป็นพลังงานอ่ะ ตอนที่เก็บความฝันไปเป็นพลังงานใน loop ซับเซรุสอ่ะ ไอตอนนั้นอ่ะก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ อันเนี้ยตัดอัตรามาเก็บเอาไว้ ซึ่งไม่รู้เอาไปทำอะไรต่อ เออ ก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากเหมือนกัน อ่า เป็นเรื่องที่โคตรแปลกประหลาด แต่อันเนี้ยช่างมันนะครับ ทุกคนจะรู้แล้วว่า อ่า โอเค มันมีความสามารถในการตัดอัตราได้ นู่นนี่นั่นได้ เรามาพูดถึงตัวของคาร์เตอร์ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งย้อนกลับไป คือเราเราเราจะถามนะครับว่าคือคาร์เตอร์เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง อดีตของฉันเนี่ยมีบางอย่างเกี่ยวพันกับแก่นแท้แห่งบาปของสมาคมนาซีเซนครูสเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ยฉันเนี่ยอยู่นอกเหนือแบบความรู้ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสมาคม แต่ฉันก็รู้บ้างว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันได้รับการสั่งสอนจากนาซีเซนครูสด้วยตัวเอง เขาน่าจะเป็นต้นตอของทุกสิ่ง ในตัวพวกเราแต่ละคนล้วนมีผู้เผยวจนะที่หลับไหลอยู่ และทุกครั้งที่เขาตื่นขึ้นความชั่วร้ายในโลกก็จะเพิ่มขึ้น
これほど美しき景色を見れば、
อ่าอันนี้ผมยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ผู้เผยวจนะอันนี้คืออะไร
おのずと旅がしたくなるものであろう。
นะ ทีนี้เว้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ปะเราถามเว้ยเราถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวของคาร์เตอร์ใช่ปะคาร์เตอร์มันบอกว่าตอนแรกอ่ะมันเป็นฮิริชูเว้ย แม้แต่ร่างกายเนี่ยของชาวฮิริชูก็สามารถแบกรับจิตสำนึกแห่งปัญญาได้ ร่างกายฮิริชูสามารถแบกรับจิตสำนึกแห่งปัญญาได้
手元に葉があるのなら、
อ่าคุณฟังตรงนี้นะฟังตรงนี้
拙者が草笛でいよう。
ตามไม่ทันนะ อ่ะร่างกายฮิริชูมีจิตสำนึกไหมผมไม่รู้อ่ะตรงนี้ปล่อยมันไปก่อนนะครับอ่าแต่ที่แน่ๆร่างกายของฮิริชูเนี่ยสามารถที่จะเก็บจิตสำนึกได้นะครับแล้วเมื่อกี้ที่อธิบายไปคืออะไรไอ้แก๊งของนาซิเซนคูดอ่ะมันสามารถตัดอัตตาได้ตัดแก่นแท้ของคนคนนั้นออกมาได้อ่ะอ่ามันมีวิธีการที่จะตัดแก่นแท้อยู่และแก่นแท้เหล่านั้นอ่ะเอาไปทำอะไรเราไม่รู้ถูกไหมทีนี้ครับก่อนที่จะเข้ามาในเหตุการณ์นี้ทุกคนจำชื่อคนนี้ให้ดีมันคือคาร์เตอร์นะอันเนี้ยคือคาร์เตอร์
雨降る風の中、
ถูกไหม ย้อนเราย้อนกลับไปอ่านบททดลองนะครับ
ふるさと。
มันมีผู้ช่วยของอารันกิโยตินคนหนึ่งเว้ยผู้ช่วยอารันกิโยตินคนนั้นน่ะจำได้ไหมว่าเขาป่วยถ้าเกิดทุกคนยังจำบทสรุปได้อะทีนี้เนี่ยตัวของเลเน่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราจะช่วยเหลือซึ่งคนคนนั้นมีชื่อว่าคาร์เตอร์แต่ไม่ได้เขียนแบบเดียวกันนะตัดตัว R ทิ้งไปไอ้คนนั้นมีชื่อว่าคาร์เตอร์ตัวของเลเน่กับจาขอบทำการวิจัยกับคาร์เตอร์โดยการที่ใส่พลังงานของอบิสแล้วก็เนื้อเยื่อของพวกแบบอีนาสเข้าไปทำให้ตัวตนของคาร์เตอร์เนี่ยมันเริ่มที่จะหลอมละอาหลอมเหลวว่าง่ายๆเหมือนจะจะกลายเป็นซากอะแต่ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ยังคงมีชีวิตอยู่ได้อย่างน้อยก็ยังคงแบบคงสภาพชีวิตได้ครับทีนี้เนี่ยพอตัวอารันมันมารู้เรื่องราวแล้วอ่ะมันก็เลยตัดตัดความสัมพันธ์กับแจคอบแล้วก็เลเน่ถูกไหมเพราะว่าอารันมันมันมันไม่เห็นด้วยอ่ะกับวิธีคิดเนี้ย ซึ่งตัวของเลเน่กับจาขอบอะครับเขาก็เสียใจนะเขาก็เสียใจแล้วเขาก็หาวิธีการทุกอย่างอะที่จะทำให้คาร์เตอร์กลับมาเป็นเหมือนเดิมจนในที่สุดเว้ยตัวของเลเน่กับจาขอบอะมันก็ไปเจอของบางสิ่งบางอย่างเอ่อมันไปเจออันนี้ มันไปเจอสิ่งที่เรียกว่าอะไรดาบมันไปเจอสิ่งที่เรียกว่าดาบไว้ทุกคนซึ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี้ยไอตัวของคาร์เตอร์พิวล่ามันเกิดขึ้นมามันก็รู้จักการตัดอัตตาแล้วใช่ปะมันรู้จักพิธีกรรมที่ใช้ดาบแล้วแต่ตอนเนี้ยเลเน่กับจาขอบอะเพิ่งเจอดาบแทนที่จะบอกว่ามันเป็นดาบน่าจะบอกว่ามันเป็นกุญแจมากกว่าตอนเนี้ยเพิ่งเจอดาบนะไม่ได้เจอตั้งแต่แรกไอพิธีกรรมตัดอัตตาเนี่ยเพิ่งถูกสรุปได้โดยตัวของเลเน่เนี่ยนึกภาพตามทันใช่ปะแล้วนี่ก็คือความคิดของเลเน่เว้ยเลเน่บอกว่ามันน่าสนใจมากทีเดียวหลังจากที่ฉันไปเจอดาบมันเนี่ยสรุปสุดท้ายแล้วไอไอสิ่งสิ่งที่ฉันไปเจอมานับได้ว่าเป็นเวทมนต์ฉวยโอกาสอย่างหนึ่งที่ใช้งานได้จริงสาเหตุที่มันใช้ได้จริงน่าจะเกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดแรกเริ่มอ้างอิงจากบันทึกด้านในแล้วองค์ประกอบของโครงสร้างควรเขียนว่าวงเวทจตุภาพและต้นไม้แห่งการปลดปล่อยซะมากกว่าทีนี้เนี่ย พอตัวของเลเน่มันไปเจอไอ้เรื่องพวกนี้ไปเจอดาบและมันรู้วิธีการที่จะช่วยเหลือคาร์เตอร์แล้วอ่ะมันก็เลยลองเองไว้ทุกคนฉันจะเป็นคนแรกที่ถูกตัดทิ้งแบบนี้ก็จะตัดอัตลักษณ์ที่ไร้ประโยชน์ได้แล้วก็สกัดคาร์เตอร์ออกมาวิธีการแรกคือมันตัดอัตลักษณ์ของไอ้คาร์เตอร์ออกมาเว้ยแล้วก็คือเหมือนกับตัดออกจากร่างกายไปอ่ะทำให้เขาได้เกิดใหม่ฉันทำผิดต่อเขาอารันคงมองฉันใหม่ล่ะนะแมรี่แอนจะต้องดีใจแน่ๆแจคอบเองก็เหมือนกันเขาเห็นเจ้าหมอนั่นเป็นพี่ชายนี่นาใช่แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นดังนั้นจาขอบอย่าแสดงสีหน้าแบบนี้ออกมาเลยลาก่อนฉันจะทำความรู้จักตัวเองอีกครั้งผ่านน้ำและเกิดใหม่อีกครั้งผ่านน้ำมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครในแวดวงปรัชญาเคยลองมาก่อนฉันเองก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคตอีกต่อไป อ่าตรงนี้ทุกคนอาจจะสังเกตนะครับว่าเหมือนกับตัวเลเน่เนี่ยมันรู้วิธีในการช่วยคาร์เตอร์แล้วก็คือใช้กรรมวิธีตัดอัตลักษณ์นั่นแหละในการตัดคาร์เตอร์ออกมาจากร่างกายนั่นตัดคาร์เตอร์ออกมาจากร่างกายนั่นแล้วก็ได้อัตลักษณ์ของคาร์เตอร์ออกมาแล้วเอาไอ้ตัดอัตลักษณ์ของคาร์เตอร์เนี่ยไปทำอะไรต่อตรงเนี้ย ไม่รู้เว้ยตรงเนี้ยไม่รู้แต่เลเน่เนี่ยหลังจากที่มันได้ศึกษามันอธิบายกับเราไว้แล้วว่าสาเหตุที่ไอการตัดอัตลักษณ์เนี่ยมันสามารถสำเร็จได้อะมันเป็นเพราะว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะต้นกำเนิดแรกเริ่มต้นกำเนิดแรกเริ่มคืออะไรคือน้ำบรรพกาลเว้ยทุกคนคำว่าเกิดใหม่ของเลเน่เนี่ยมันอาจจะเป็นการเข้าไปอยู่ในน้ำบรรพกาลก็คือโดนละลายเข้าไปอ่ะดังนั้นสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือด้วยวิธีการบางอย่างครับตัวของเลเน่เนี่ยได้ใช้น้ำบรรพกาลกับพิธีกรรมโบราณที่ไปเจอมาเนี่ยทำบางอย่างกับร่างกายของฮิริชูเว้ยทำบางอย่างกับร่างกายของฮิริชูจนเกิดกลายมาเป็นตัวของคาร์เตอร์พิวล่าเลยก็คือดักแด้ซึ่งความเป็นไปได้ก็คือถ้าเกิดทุกคนยังจำได้นะหลังจากที่ชาวฟอนเทนโดนน้ำบรรพกาลเข้าไปอ่ะมันจะยังคงเหลือจิตใจข้างในถูกไหมผมเชื่อว่าไออัตลักษณ์ที่ถูกตัดออกมาของคาร์เตอร์อ่ะมันได้หลอมรวมกับตัวของเลเน่เว้ยถ้าเกิดเรามาคุยกับตัวของ อาคาเตอร์พิลล่าเนี่ยมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวฉันที่สามารถบอกได้อีกไหมฉันมักจะรู้สึกว่ารากเหง้าของแก่นแท้ของฉันมีคุณลักษณะที่หักล้างกันซึ่งแต่ละอย่างล้วนบริสุทธิ์แต่กลับเป็นสิ่งแปลกปลอมต่อกันและกันดังนั้นน่ะในตัวของคาเตอร์พิลล่ามันมีจิตใจหรืออัตลักษณ์ด้วยกันสองอันเว้ยดังนั้นตอนที่พวกมันหลอมรวมเข้าด้วยกันจึงมีสิ่งสกปรกเจือปนอยู่อัตตาของฉันไม่มั่นคงบางครั้งฉันก็เป็นผู้กล้าบางครั้งฉันก็เป็นมังกรร้ายเนี่ยอัตตาเนี่ยมีสองอัตตาอยู่ในตัวตัวเดียวกันอ่าฟังมาโคตรไกลอ่ะยังไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับ arlecchino เลยถูกไหมแต่นี่แหละครับมันจะเข้า arlecchino แล้วทุกคนฟังนะไอองค์กรเนี้ยมันสามารถที่จะสร้างคนขึ้นมาใหม่ได้สร้างคนขึ้นมาใหม่ได้โดยกรรมวิธีการบางอย่างที่แม่งแปลกประหลาดมากทีนี้ย้อนภาพมาครับอันเนี้ยเรา assume ว่าคนที่เกิดขึ้นมาด้วยวิด้วยด้วยวิธีการเนี้ยก็จะมีลักษณะทางกายภาพเป็นแบบนี้เราอาจจะไม่ fix นะครับว่าเขาใช้ร่างฮิริชูมาเป็นแบบมาเป็นต้นแบบแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนกับเอาอัตลักษณ์ที่ตัดออกมาได้แล้วก็น้ำมัมพการเนี่ยมารวมเข้าไปในร่างกายแปลกประหลาดบางอันก็เลยกลายเป็นตัวตนตัวใหม่ขึ้นมาถ้าเกิดเรา assume ว่าคนที่เป็นลักษณะเนี้ยจะมีลักษณะของมือแขนขาออกมาเป็นแบบนี้ดังนั้นครับเราจึงอาจพูดได้หรือเปล่าว่า arlecchino เองก็อาจเป็นตัวตนที่เกิดขึ้นมาในลักษณะนี้เหมือนกันอ่าคราวนี้คำถามที่ตามมาคือแล้วใครล่ะคือ arlecchino ในตอนที่ยังไม่ได้ถูกตัดอัตตาอ่าใครกันใครคือ arlecchino ในตอนที่ยังไม่ได้ถูกตัดอัตตาตรงเนี้ยเล่าย้อนนิดนึงนะเล่าย้อนนิดนึงทุกคนจำได้ไหมครับว่าเนื้อหาในหนังสือเนื้อหาเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ดูน่าสนใจมากๆถูกไหมแต่เนื้อเรื่องทุกอันเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะพูดถึงอิมานูเอลกิโยตินบาซิลที่เป็นรองที่เป็นรองผู้อำนวยการพูดถึงคนต่างๆนานามากมายแต่คนคนหนึ่งที่ไม่เคยถูกพูดถึงเลยแต่เป็นตัวละครสำคัญมากคือใครรู้ป่ะคือผู้อำนวยการเว้ยผู้อำนวยการนาซิเซนครูดนะครับผู้อำนวยการนาซิเซนครูด ซึ่งถ้าเกิด เราอ่านในเนื้อเรื่องของ ของ Artifact เนี่ย ผู้อำนวยการค่อนข้างค่อนข้างสำคัญมากนะครับค่อนข้างเป็นตัวละครที่สำคัญมาก อ่าเห็นปะ เนี่ยลองเข้าไปอ่านดู แต่เราไม่รู้ครับว่าผู้อำนวยการอ่ะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เราไม่รู้ว่าเขาตายไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงแล้วผู้อำนวยการก็เป็นคนรักเด็กด้วยถูกต้องผู้อำนวยการรักเด็กนะฮะทีนี้เป็นยังไงต่อเราลองอ่านลองอ่านดูครับมันมีส่วนที่สองหน้าที่เจ็ดหรือหน้าที่แปดวะน่าจะหน้าที่แปดอ่าเอ้ยหน้าที่เจ็ดน่าจะหน้าที่เจ็ดรู้สึกดีใจมากที่ได้พบเธออีกครั้งแต่ที่นี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากน้ำ ตอนนี้ครับแจคอบกับเลเน่มันไปที่นาซีเซนครูดหรือก็คือไปโรงเรียนมันทำให้คนรู้สึกอึดอัดใจมากไว้คราวหน้าค่อยมาหาผู้อำนวยการใหม่ก็แล้วกันได้ยินว่าแมรี่แอนก็มักมาเยี่ยมเธอที่นี่ด้วยถ้าได้เจอกันก็คงดียังไงตอนนี้อลันก็ จุดจุดจุดแสดงว่าเขามาหาผู้อำนวยการเขามาหาผู้อำนวยการเว้ยเลเน่กับจาขอบมาเยี่ยมผู้อำนวยการอ่ะดังนั้นเราเจอแล้วไอ้ผู้อำนวยการอยู่ตรงนี้ทีนี้ลองไปอ่านต่อเว้ยในที่สุดก็โน้มน้าวให้เธอตามพวกเรามาที่เกสตัสที่ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างได้แล้วเห็นได้ชัดว่าเธอดูหวาดกลัวเล็กน้อยแต่ทุกอย่างจะดีขึ้นพวกเราไม่ต้องกลัวอนาคตอีกต่อไปตอนนี้ฉันมีกำลังที่แข็งแกร่งอย่างจาขอบกับคนในสมาคมอยู่แล้วก็รู้คร่าวๆแล้วว่าต้องทำยังไงในที่สุดก็ตอบรับเราแล้วแบบนี้ก็จะได้จุดๆๆที่ล้ำค่าที่สุดมาจุดๆๆท้ายที่สุดแล้วนอกจากพวกกลายพันธุ์ชั้นต่ำในฟอนเทนก็ไม่มีจุดๆๆจากบรรพการอีกต่อไปโน้มน้าวเธอให้ตามพวกเรามาเธอคนนี้คือใครเธอคนนี้คือใครถ้าย้อนกลับไปหน้าที่แปดมันคือผู้อำนวยการเว้ยแล้วเขาใช้คำว่ามาเยี่ยมอ่ะไม่ใช่มาเยี่ยมสิไม่ใช่หน้าที่แปดดิจะต้องเป็นหน้าที่เจ็ดเนาะหรือว่าผู้อำนวยการป่วยอยู่ผู้อำนวยการต้องดูภาพพวกนี้อยู่ที่นี่เป็นเวลานานขนาดนี้คงจะรู้สึกดีอ่าไม่ดีนักหรอกต่อไปถ้ามีโอกาสจะต้องมาเยี่ยมเธอให้ได้สร้างบ้านหลังใหม่และรับเธอมาอยู่ดีกว่ามั่งแจคอบแสดงว่าป่วยสุดท้ายแล้วอ่ะผู้อำนวยการเนี่ยมันก็เดินทางไปที่หอคอยที่เลเน่กับจาขอบสร้างขึ้นเว้ยแล้วเรื่องราวของผู้อำนวยการก็หายไปเลยเรื่องราวของผู้อำนวยการก็หายไปเลยเห็นปะโน้มน้าวมาได้แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิด assume ว่ามันเกิดเรื่องราวเหมือนกันกับที่คาร์เตอร์กับเลเน่โดนก็คือตัดอัตลักษณ์ออกมาแล้วก็ไปใส่ไว้ในร่างใหม่มันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ยมือก็จะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาอันนี้ตามทันใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ครับที่ arlecchino เนี่ยเป็นตัวของผู้อำนวยการนั่นแหละที่เกิดขึ้นมาใหม่